นะครับคิดสิ่งใดพี่น้องเข้าปรารถนาสิ่งใดให้พี่น้องเข้าสมมุ่งมาปรารถนาสมมุ่งมาที่พี่น้องเข้าตั้งอกตั้งใจในทำบุญในครั้งนี้ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีมีแต่ความโชคดีมั่งมีสีสุขลำลำรวยรวยกันทุกผู้ทุกคนทั้งโมทนาสาธุร่วมกันกับพี่น้อง ครับขอประชาสัมพันธ์ไปทางโรงท่านตอนนี้ปล่อยเลยนะครับเด้อพี่น้องเข้ามาเอาโรงท่านไปนำผู้ใดหิวน้ำหิวในบ่มีถุงไม่มากอยู่กองอำนวยการนะครับเด้อวัดบ้านนาคำหมู่3ตำบลคุณใหญ่ 1,040 บาทอนุมาท่าบุญนะครับร่วมพอตี้ร่วมสมบัติ อ่านซื้อบ่ท่านพี่น้องเข้าหลายเนาะขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องเข้า นะครับร่วมกันมือโรงท่านนะครับเด้อปล่อยให้พี่น้องเข้าได้อยากได้กินถ้าเพิ่นย่างไปย่างมาทางงานเพิ่นบอกพี่น้องเขามาแล้วให้ไปทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเด้อมีหมองนางหมองเศร้าหมองพักเป็นกลางเต็นทางคณะกรรมการหมู่บ้านขอบคุณไปทางแม่ครัวกรรมการหมู่บ้านได้จัดเตรียมสถานที่ไว้ทาพี่ทาน้องบ้านเฮาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะให้พี่น้องเฮาผู้ใดขึ้นทั้งศาลา เอากับเขากับน้ำบรรดาการแลกเปลี่ยนอาหารการกินพี่น้องบ้านเฮาผู้ใดมีหมู ปลาคอน้อยหมูปลาลูกคอหมูปลาซิวกับไปทางศาลานะครับเด้อ คุณแม่สมนึกสุขสบายนะครับเนาะ40 บาทคุณแม่มาจากบ้านไหนเนี่ยคุณแม่เนอะ บ้านห้วยไร่ไหนครับ บ้านห้วยไร่น้อยตำบลหนองมะแซวเนาะบ้านห้วยไร่ใหญ่ตำบลห้วยไร่เนาะโอ้คนนี้สองห้วยไร่นะพี่น้องเนาะอนุโมทนาบุญกับพี่น้องบ้านเฮาผู้ผมคนนะครับเด้อ เมื่อนี้ก็ขอบคุณไปทางท่านประธานคือเก่านะครับเนาะท่านประธานไปฆราวาสเฮาทาง ตัวแทนท่านสุขสมด้วยวัฒนยคุณนะครับพูดเองหน้านะครับพูดแล้วทำพี่น้องเฮามีปัญหาสิ่งใดติดต่อเพิ่นได้ไปถามข่าวถามข้าวเพิ่นก็ได้ครับอยู่ในสุ่มลงท่านหรือไปติดต่ออยู่สำนักงานครับตรงขามปั๊มแก๊สก้อนเขาเมื่ออำนาจด้านขวามือนะครับเมื่อท่านเลขาเองเพิ่นติดภารกิจด่วนนะครับเนาะเพื่อไปช่วยเหลือพี่น้อง ในปัญหาต่างๆเมื่อนี้เพิ่นก็ให้ตัวแทนเพิ่นก่อน ทำบุญกับพี่น้องบ้านเฮา วัดประชาสามัคคีบ้านคำน้อยตำบลโนนน้ำแทงอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ500 บาทสาธุครับพี่น้องเฮาร่วมกันเมื่อนี้ถ้าเกิดอ่านชื่อพี่น้องเฮาตกปกปกไพ่ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเฮาเด้อครับเด้อโรงทานเพิ่นปล่อยเลยนะครับเด้อโรงทานมีก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆหลายโรงทานเมื่อนี้อ้อมวัดนะครับเด้อโรงทานอ้อมวัด ถ้าเกิดมีสิ่งหนึ่งประการใดที่พี่น้องเฮากินบ่อยากบ่อิ่มก็ต้องขอโทษขออภัยแทนทางเจ้าภาพหมู่เก้าหมู่11หมู่4นะครับเนาะต้องขออภัยหมู่4หมู่11นี่ วัดบ้านหนองแขวกหมู่8ตำบลสร้างคาครับพญานาคไทยเฮา นะครับ15พลังนม 1,100 บาทนะครับขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง
เข้าแถวครูครับเข้าแถวครู
ของไผ่ละของคุณแม่คุณแม่แจม
นี่แหละจะออกซ้ายขวา
วัดดีครับท่านผู้ใหญ่
บรรยากาศอาจจะวุ่นวายแน่นอน
เรื่องหมดซื้อไอ้ไส้เจ้าของ
เอาไปเลย
<laughs> ผู้ใหญ่มิตรีสารทองนะครับเนาะหมู่ใดคือ หมู่ใดคือ หมู่โหลนะครับตำบลหนองมะแซวนะครับไอ้ไส้ให้กันนะครับเพื่อว่า ภาควันภาคมวยเอินหาเพิ่นได้ครับเด้องานปีมีที่ไหนไปที่นั่นกันมาเนาะ ขอบคุณพี่น้องเมื่อนี้มาร่วมกันพาพี่น้องเฮามาร่วมทั้งบุญสังฆทาน ทางวัดบ้านคำมะโค้งโอ้ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาอ่านซื้อบ่ท่านก็ต้องขอโทษขออภัย
มาเลาะลงท่านครับผม โอ้ยลงท่านก๋วยเตี๋ยว
พี่น้องเฮา สำหรับพี่น้องอยากทำบุญต่อยอดสังฆทานฝากนิมนต์ทางพี่น้องเฮานะครับเนาะ ผู้ถูกผู้ทันทางกองอำนวยการขอบคุณพี่น้องท่าน ลงซื้อพอได้ครับขออนุญาตครับขอซื้อในเล็กน้อยบอกซื้อนะ100 บาทครับซื้อทางก่อนครับเด้อ พอพี่น้องเข้าในรวมทั้งบุญมือนี้เนาะขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงมาฟังเสียงพี่น้องเข้าที่มาโฮมทำบุญทำกุศลบุญสังฆทานวัดบ้านคำมะโค้งตำบลสางน้ำท่าอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญในมือนี้วันที่3
เลาะลงท่าน
วันที่3 กันยายน 2564 สวัสดีครับคุณพ่อมาแต่ทางน้ำปีคุณได้บัตรเนาะ
ลงทานเขา มาเบิ่งลงทานก๋วยเตี๋ยว
คำสร้างบ่อนะครับมาล้าทำเหมือนรวมทั้งบุญทั้งกุศลกับพี่น้องบ้านคำมะโค้งของเฮาของคุณพ่อผู้ใหญ่
ลงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ชนะประกอบศรีนะครับเนาะ
วัดบ้านค่ำของยาย
ลืมว่ามันชนะใช่เป็นว่ามูเซวัดคำสั่งบ่อนะพี่น้องเนาะขอขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาทุกผู้ทุกคนเทียนซื้อได้นั่งเอ้ยนี่พี่น้องเฮารวมทั้งหมด20 บาทเนาะคุณยาย บันคำสั่งบ่อแ
บรรยากาศ
ม่ป่าเชิญ น่าจะบุญแรงคุณยาย ศรีสุโธแม่ประเชิญศรีสุโธบ้านคำสร้างบ่อนะครับเนาะสาธุคุณยายรวมทำบุญอนุโมทนาสาธุนางเอ้ยรับซองเป็นจักบาทได้นะคุณแม่บอกซื้อจักบาทได้ซื้อยัง
เดี๋ยวชมบรรยากาศ เบิงลงท่านครับผม
ท่านพ่อไปได้
บรรยากาศลงท่าน
สวัสดีครับ
วันนี้มาสังฆทานบุญสังฆทานนะครับผม
อั นชื่อยังเง ผู้ช่วยมัวซีของพญายชนะประกอบศรีเขาเนี่ยผู้ช่วย คุณจันทนาจังนะครับ100 บาทนะครับ ขอบคุณคุณแม่คุณยายใจเย็นๆแม่ยายจำซีบ่ได้ได้บ้านเดียวกันมือซ้า
อาจจะเนียนไปหน่อย
จ้าจ้าจ้าวัดบ้านโพศิลา 1,300 บาทโอ้นะสาธุร่วมกันนะครับเนาะคุณแม่
บรรยากาศลง
จ้าเดี๋ยวอ่านให้ฟังเด้อทุกคนนะครับเนาะ
วันนี้คนเยอะนะครับผม
ทางท่าน ท่านอาจารย์วิเชียรถ้าเกิดได้กำหนดการได้กับส่งเสียงมาทางผ่านไมค์มาได้ครับเด้อช่วงนี้ขออนุญาตอ่านไล่ซื้อ อันเพิ่นได้ลงไล่ซื้อให้เนาะ
ไปทางหุ่นเลย
เอาทางวัดมาให้ได้ครับใส่ไล่ซื้อวัดอยู่ทางไหนเนาะ วัดบ้านคำสร้างบ่อหมู่4หมู่5ตำบลหนองจีนะครับ 1,100 บาทนะครับ
บรรยากาศนะครับผม
ทางคุณพ่อชนะประกอบศรีเพิ่นมา นำทีมพาพี่น้องเข้ามาเนาะ วัดบ้านขามนาเพียงโคกยาวขามนาเพียงโคกยาวตำบลสางค่าครับ 1,800 บาทนะครับซอยอู โอ้ยลืมผลลูกน้องจากของ <laughs> พอในเรื่องนะครับเนาะดาวเรืองคำผุยพร้อมผู้ช่วย หอมพาน
รอลงทาน
นามสกุลจำกับอะไร อาจารย์เทพนะครับอาจารย์พี่น้องวันงูสิบเอาน้ำดื่มมาแจกพี่น้องได้ครับได้พี่น้องมาเห็น สาธุอันนางเอ้ยลงซื้อไปเลยครับใจเย็นครับแจ้งหน่อยจังได้ซื้อได้เสียงนะครับเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลฟ้าดินเป็นพยานนะพี่น้องเด้อเมื่อนี้พี่น้องเข้ามาร่วมทำบุญทำกุศลสังฆทาน ไว้ในพี่น้องขอบคุณทั้งทุกท่าน
บรรยากาศลงทาน
พี่น้องชาวบ้านหมู่1หมู่13บ้านสางค่า 1,500 บาทนะครับอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณไปทางโรงทานทุกโรงทานนะครับเมื่อถ้าเกิดอ่านซื้ออ่านเสียงบ่ครบก็ต้องขอโทษขออภัยเดี๋ยวไล่ซื้อหมู่บ้านที่ร่วมทำบุญ
ลงทานคือหลายแท้
ฝากท้ายเด้อเพิ่นบ่มาเพิ่นค่ายาก
คุณไปใส่ล่ะ
สังฆทานมาน้องแฝงและพี่น้องเด้อของพ่อทานหน่อยพ่อทานไทยเฮาพระพ่อทานพระครู อรุณธรรมาภิวัฒน์นะครับเนาะวัดบ้านน้องแฝกเพิ่นฝากประสานบ้านบุญสังฆทานมาได้17นะครับเด้อพี่น้องเด้อ
บรรยากาศลงทานนะครับผม
เอาเขียนซื้อหน้าเขียนซื้อเจ๊เขียนนะครับงานหนูหาเนาะก็ทำบุญมาเต็มเย็นพี่น้องมาหลายซอยกันเขียนครับ
อ้าว
สวัสดีครับ
มีบ่เห็นกับลงทานกาแฟ
ร้านแสงไส้เสาปูนนะครับเนาะ เป็นเลยนะจำได้ครับครับผมสาธุห่วงบุญหามองโต๊ะให้มันลงเลยนะครับเด้อร้านแสงไส้เสาปูน
บรรยากาศลงทาน
อยากได้เสาปูนอยากได้ท่อนะครับวัสดุก่อสร้างครับร้านแสงไส้เสาปูนอยู่สี่แยก
นี่คือแน่นแท้ ถ้ายังคือแน่นแต่ว่า
บ้านคำมะโค้งนะครับ พี่น้องเข้าเมื่อหลายคนนะครับวัดบุญศรีบุญเรืองบ้านบ่อบุ ตำบลไก่คำ 4,240 บาทอนุโมทนาสาธุร่วมกันพี่น้องเข้าบ้านเขียนซื้อซอยกันนะพี่น้องเด้อ บ้านหนองบัวหมู่4หมู่2ตำบลเหล่าพวนนะครับเด้อ 1,009 บาทอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับเด้อ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบ้านเฮา
เอาลงทานตำ
โรงทานเพิ่นเปิดให้บริการพี่น้องเฮานะครับเรื่องความบุญความกุศลกันมื้อนี้สำหรับพี่น้องผู้ใดว่าโรงทานแล้วบ่มีถุงอย่างมากกว่าอำนวยการสวัสดีครับท่าน
ลงทานตำมัก
ไหนว่า วัด วาดคำชัยมงคล ชุมชนชัยมงคล 1,020 บาทงวดหน้าสาธุนะครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพี่น้องเฮามื้อนี้ สำหรับโรงทาน ให้บริการพี่น้องสำหรับพี่น้องบ่มีหมองนั่ง ขอถุงบ่ครับเอาไปใส่หยังเหรอ ใส่โรงทานใส่ถุงมาให้เพื่อนแน่ แจกถุงไว้เฮาแจกถุงโรงทานสิบ่เบิด ผู้ใหญ่จะรุ่นยันโรงทานบ่เบิดเพิ่นว่า ย่านขนมโรงทานบ่เบิดข้าวเกรียบมโนรานะครับของท่านเลขาสุขสมด้วยวณีกุลภูมิใจไทยอำนาจนะครับพูดแล้วทำเพิ่นกำลังแจกพี่น้องมีน้ำสมุนไพรน้ำพี่น้องหิวน้ำเย็นๆก็มีน้ำให้พร้อมนะครับน้ำสมุนไพรก็มีนะครับ
ลงทานลงทาน
เมื่อนี้ท่าน เลขาอุ้ยนะครับมันเป็นตัวแทนของท่านสุขสำรวยวณิยกุลมื่อนี้มาเป็นประธาน กับพี่กับน้องบ้านเฮานะครับจักหน่อยได้พิธีก็สิเชิญเพิ่นขึ้นทั้งศาลาพี่น้องมาฮอดแล้ว ซอยนี่ดิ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 
ลงทานยังขึ้นหลายเถอะ
เดี๋ยว
คนก็เยอะนะครับผมวันนี้
อันบางหน้ามาได้ใส่ครับนี่ บ้านไหนนะครับ
บรรยากาศ
บ้านศาสตร์เสนาครับเนาะ หน้าศาสตร์ครับบริจาคบางหน้า นับหน่วยบ่ได้พี่น้องรถเปียบหนึ่งเบิดเต็มนุ่งบางไงนะครับเนาะโอ้ยอนุโมทนาบุญท่าน กราบสวัสดีครับท่านสส สมหญิงบัวบุตรนะครับเมื่อนี้เพิ่นมารวมทำบุญกับพี่น้อง จักหน่อยขออนุญาตเรียนเชิญท่านสสขึ้นทั้งเทิงนะครับเด้อพบปะกับพี่น้อง วัดบ้าน โอ้ยอ่านกับพ่อออกพี่น้องเอ้ยขออภัยเด้อพร้อมชาวบ้านนาศาสตร์ 1,940 บาท ของ ท่านสสสมหญิงบัวบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดอำนาจเจริญ 3,000 บาทพี่น้องเฮาบูรณาครับพี่น้องสาธุขออนุญาต
โอ้บรรยากาศ
อัน ท่านสสครับพอดีกันนั่งเมยเว้าพบปะกับพี่น้องยังน้อยสิกันเทิงๆหรือสิอยู่ทั้งลุมครับ
จบคลิปครับผม
เทิงเชิญทั้งเทิงอะไรครับ ครับต่อทั้งน้อยครับ
จากผ้าผืนเดียวเมียก็มีผ้าผัวก็มีผ้า
เลาะลงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ ลงทานก๋วยเตี๋ยววัดลาดคำนะครับ
ย้อนเฮ็ดบุญ
ชมบรรยากาศ
เพราะฉะนั้นเข้ามาเฮ็ดบุญนี่ท่านไปเลยอย่าหวังผลตอบแทนมันจะได้เองมันหลวงพ่อเคยบอกให้ฟังหลายเทื่อแล้วหลวงพ่อนี่ เฮ็ดไปเฮ็ดไปแต่ละเทื่อบ่มีเงินจักบาทแต่มันก็มาเอง มีครั้งหนึ่งที่ บ่มีเงินสิจ่ายค่าสร้างจักบาทเลย
บรรยากาศครับผม
พอมื้อนั้นหลวงพ่อเดินโยกรมนั่งสมาธิก็เลยไปนั่งสมาธิอยู่ข้างล่างอยู่ป่าหญ้าข้างล่าง อธิษฐานใจว่ามื้อนี้บ่มีผู้มาเฮ็ดบุญจักคนบ่ สิอยากได้เงินค่าสร้าง
แดดฮ้อน
พอดีเวลาประมาณ5 โมงมีโยมคนหนึ่งมาจากอุบล
น้ำก็ฮ้อนบ่แห้งเลยดิ
เพิ่นลงไปหาเพิ่นว่าเพิ่นเป็นป่าไม้ เพิ่นสิเกษียณอายุปีนั้นพอดี
ผิดพลาดเลย
เพิ่นเลยเลี้ยวเข้ามาวัดเพิ่นเห็นเพิ่นเลยเข้ามากราบพระ มากราบแล้วเพิ่นเกิดศรัทธาจากเฮ็ดบุญ
บรรยากาศโรงทานนะครับ
เพิ่นเอาเงินใส่จานลงไปถวายหลวงพ่อ 100,000ในมือนั่นเลย
วัดป่าหลาดคำ เพิ่นมาเป็นโรงทานครับวันนี้
ไปถวาย 100,000 ก็ได้เงินค่าสร้างพอดีเห็นบ่ อันนี้คือบุญนะโยมบุญ
ทำบุญสังฆทานวัดคำมะโค้งนะครับ
เพราะฉะนั้นเราอย่าไปคิดว่าเฮ็ดบุญแล้วบ่ได้บุญบ่มีเด้อ
อำนาจเจริญนะครับผมบรรยากาศครับผม ว่าคันเห็นรอบแรกหลายครับตอนนี้มันน่าจะขึ้นศาลาแน่สีแน่กลับแน่สีนะ
ความจนนี่แก้ปัญหาโดยการให้ทานให้มีดีทำตลอดมันสิมีคนซอยเฮา
นี่ก็หลายที่เก่าครับผม บรรยากาศ
ตัวที่สองคือศีล ให้เฮารักษาศีลถ้าเกิดมามีปัญหาเรื่องศีล คนคดคนโกงลูกบ่ดีลูกเว้ายากผัวเว้ายากเมียเว้ายากบ่ต้องไปคิดถึงอย่างอื่นเป็นเรื่องของศีลทั้งหมด
บรรยากาศโรงทานโอ้มันเก็บโรงทานเบิดละ
กันผัวมีชู้ก็เพราะว่าเฮาเคยเป็นชู้ของเขาแต่ก่อน
เก็บตัวโรงทานครับผม
กันเมียมีชู้ก็เพราะว่าเฮาเป็นชู้เขาแต่ก่อน กันเฮาเฮ็ดธุรกิจแล้วเขาคดโกงเฮาเฮาเคยคดโกงเขาบ่ต้องไปน้อยอกน้อยใจ ปล่อยว่างเฮ็ดดีสร้างดีไปรักษาศีลไป มันก็จะผ่านไปตัวนี้คือการแก้ปัญหาตัวศีล
พัน
ส่วนตัวภาวนา เกิดมาจากอยู่เย็นเป็นสุขอยากมีครอบครัวอบอุ่นอยากได้ลูกดีอยากได้สามีดีอยากได้ภรรยาดีอยากได้ครอบครัวอบอุ่นอยากได้หมู่ดี ให้โยมเจริญภาวนานั่งสมาธิ การพ้นสมาธินั่งสมาธิแล้วเย็นจิตเย็นใจสบายอยู่ใจก็สบาย
เต รอลงทานไอติมครับยังไม่ทันเบิด
มีของมีครัวกับพ่อทุกข์พ่อหอน ผัวเป็นหยังเมียเป็นหยังกับพ่อเดือดพ่อหอนพ่อหยังพ่อเข้าใจชีวิตเพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงบอกว่าการที่เฮาทั้งหลายเนี่ยมาเฮ็ดบุญเพื่อการแก้ปัญหาชีวิตให้เจ้าของเด้อ
ยังไม่หมดนะครับผม วันนี้อยู่ก็วัยรุ่นนะครับ
มันเป็นพวกเฮาทั้งหลายมาให้ทานมารักษาศีล
บรรยากาศ
มาเจริญภาวนา ขออนุโมทนาบุญนำ และเฮ็ดแต่มื้อนี้ได้ เฮ็ดไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆตอนนี้เฮาเฒ่าเมื่อไหร่อยู่นี่ส่วนมากผู้เฒ่าหลายกว่าผู้หนุ่มเนาะเอาเวลาในการเกิดมาเป็นมนุษย์ของเฮานี่จักสิซ้ำใดนะโยมเด้อจักสิอยู่ได้อีกจักปี นั่งอยู่นี่ ไปมั่นใจว่าสิมาเกิดเป็นมนุษย์อีกมัดสู่คนยกมือเบิ่ง ไปว่าสิไปเกิดเมืองสวรรค์ยกมือเบิ่ง
เป่าดีครับเป่าดี
ไปว่าเจ้าของสิไปเป็นสัตว์นรก ไปเป็นเปรตอสุรกาย อย่าไปมั่นใจใด
ไปเบิ่งโรงทานครับตอนนี้กำลัง
ผู้ใดยังใส่เบ็ดอยู่นี่
4 โมงกว่าละ
มีบ่ผู้ใส่เบ็ดปูเบ็ดปลายกมือเบิ่ง ตึกแห สอนกุ้ง เอาค้อนตีหัวปลาเอาไม้แย่มดแดงมีบ่อยู่นี่ มีบ่ ก็มีละมันใจบ่ เคยเห็นบ่ย่ามเขาเอาค้อนตีหัวปลาสั่งแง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 งเขา
โดยลงท่านครับ
จังน้อยเฒ่ามากสิหัวสั่นคือปลาบัดแงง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 คือกัน เข้าใจบ่ เนี่ยสิไปว่ามันเจ็บแขนเจ็บขาจะไปว่าหัวสั่นกับค้อนตีหัวเขามันก็สั่นเด้อ
หมดแล้ว
นั่นล่ะ
บรรยากาศนะครับผม
เพราะฉะนั้นเฮาเฮ็ดเขา ทำลายเขาฆ่าเขาตีเขาเนี่ยเฮาสิไปใสคิดเบิ่งเอาเด้อ
เราไปดูโรงทานยังไม่หมดนะ
นะเฮาต้องแก้กรรมไหนพยายามดีพยายามเรียนพยายามเฮ็ดเอา สร้างคุณงามความดีหลายๆเนาะเอามันจะได้เวลาแล้วพอกับพวกเขาบ่หลายเนาะให้เฮาตั้งจิตตั้งใจสร้างคุณงามความดีขอบารมีเด้อ
ยังนอกก็ได้ฮอ
ปกปักรักษาญาติโยมพี่น้องเฮาสุขผู้ทุกคนนั่นล่ะคุณศีลคุณธรรมคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้า คุณงามความดีบารมีศีลบารมีธรรมปกปักรักษา ขอเฮาทั้งหลายมีความสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมขอความปรารถนานั้นความสำเร็จความสำเร็จการเป็นทุกท่านทุกคนนะครับ
มารอลงทาน คนหลาย บรรยากาศ
สาธุ นิพพานะปัจจโย
โรงทานอาจจะหมดแล้วนะครับผม
โหตุ
เรียนเชิญเจริญพรคุณวิชาธรรมวัน เป็น อุปนายกสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดอำนาจเจริญได้ถวายการเทศน์และการเทศ
โรงทานน้ำครับผม
อยู่ข้างหลังเอาเซิร์ฟกันเถอะ เอาให้กันเทศน์ก่อน
ส้มตำอีกแล้ว <laughs> มารอโรงทานนะครับผม <laughs> บรรยากาศ โรงทานมัน เข้ามาโค้งนะครับผม
แถวก็ได้บ่ เอาสองแถวนี่แม่มันจะมาแย่งกันไหม
เราไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับ
ทางคณะกรรมการพอครัวเด้อตอนนี้กุฏิรับรองที่สองกับยกอาหารกำลังอยู่
พนมมือไว้เด้อค่ะเด้อเอาบุญนำกัน สา
สา
ธุ
ธุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
โอ้ท่านนี่ว่าท่านแล้วอยู่
ก็คงจะเป็นการถวายสังฆทานเลย ตอนนี้ก็ยกพระเขามา